พามาเที่ยวค่ะวันนี้เราอยู่ที่ ซับพลอยวิวนะคะ ตามนี้มาดูบรรยากาศข้างในร้านกันได้เลยค่ะ
นอนตรงนั้นนอนก่อน เอาสูงๆเลยนะ พ่อปล่อยจับติงแล้วก็ปล่อยเอาเลย เอาอีก ทำไมกลไกวิเศษ
พ่อไม่สู้ พ่อไม่สู้เหรอ
เกลียดแล้วเหลือไผ่
ท่านผู้ชม วันนี้มาออกนอกพื้นที่นะคะ ท่านผู้ชมมาทานด้วยกันเลยนี่ค่ะ แซ่บๆ
ขอเสียงแน่ค่ะ ชั่วเมื่อ
สองอัน
สองอันอันละ10 บาท
เอาทำไม
อากาศให้ได้ชมแบบ Exclusive ผ่าน
กินไอติม
LINE TV และแฟนเพจ Facebook
พ่อเริ่มกินไอติมคนละแท่ง
แวมรวมถึงทุกสื่อของอสมททุกวันศุกร์เวลา
พี่มีคนละสองเพลงต่างหาก
2 ทุ่ม เริ่ม 10 กรกฎาคมเป็นต้นไป สุภชาติ สุภเมธ
นี่เราจะมาที่นี่ซับพลอยวิวค่ะ
มีรถตามมา
ซับพลอยวิว
มันมากับเราแน่เลยรถคันสีฟ้าข้างหลังอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ
อู้อันนี้ บึงอ่างเก็บน้ำหรือเปล่าเนี่ย ทีรถเปิดประตูให้เลย
ไปถึงแล้วค่ะซับพลอยวิวนะคะเป็นไงบ้างน้องนนท์ปิดประตูให้แม่ด้วยสิ
น้ำแฉะ
แผะแสงมันแพ้แสงลูก เลือกนู่นนั่งริมน้ำนะลูก
เออจริงจ้า
ใช่ใช่มีชิงช้าด้วย
เข้าได้ไหมเนี่ย
เราไม่นั่งในห้องแอร์ เราจะสงสัยฝนมันตกก่อนหน้าเรานี่พ่อเนาะ เป็นไงคะวิวบรรยากาศดีไหม นนนั่งตรงกลางเหรอไม่นั่งตรงริมเหรอลูก
อ้าวแม่ถอด
พามาเที่ยวค่ะวันนี้เราอยู่ที่ ทรัพย์พลอยวิวนะคะ ตามนี้มาดูบรรยากาศข้างในร้านกันได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนี่ค่ะ เห็นน้องนนท์เต้นโยงโยงอยู่นนท์ อยู่360 องศาเลยนะคะ
ให้เก่งเนื้อได้ไหม
ให้อาหารปลาหมดแล้วเหรอลูก
ดูนี่นะ แม่ดูนี่นะ เดี๋ยวนะ แม่เดี๋ยวไป แม่ครับ
ครับ
แม่ดูนี่นะ
ครับ
แม่ดูนี่
อาหารมาแล้ว
แบ่งชั้นดีข้างบน อยากกระจางอ่ะ
เป็นไฟ
อืม อะไรร่วงแต่
ราดหน้าทะเลค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาออกนอกพื้นที่นะคะ <laughs> 3 เดือน 4 เดือนแล้วค่ะ ไม่ได้ออกมาข้างนอก
สาบาน
ปลาหมึกกระเทียม
มาทำ
น้องนนท์กินกุ้ง เดี๋ยวแม่สั่งไก่ทอด ไม่เอาเหรอลูก
เอาไปไก่ก่อน
เออสั่งแล้ว
เดี๋ยวหนูไปเล่นกินข้าว
มันแฉะมากเลยแม่เดินไปเมื่อกี้
ปลาหมึก
ไปได้หมดเลย นี่นำเสนอเลยพ่อ
พริกแจ่วด้วย
มีน้ำพริกแจ่ว <laughs> ไก่ย่างน้ำพริกแจ่ว มาค่ะท่านผู้ชมมาทานด้วยกันเลย นี่ค่ะ แซ่บๆ มาค่ะมา น้ำแจ่วดูสูตรไป ว่าทำยังไง แล้วก็อันนี้ ปรุง อันนี้คือข้าวหมูกระเทียมนะคะข้าวหมูกระเทียม ข้าวหมูกระเทียมพริกแจ่วเหมือนกัน ค่ะ
เอาน้ำแตงโมปั่นแก้วหนึ่งนะครับ
เพิ่มน้ำแตงโมปั่น แล้วก็ แค่นั้นใช่ไหมน้ำวางข้างล่างก็ได้พ่อ
แม่ม่วงเดียวใช่ไหม
เอาน้ำแตงโมปั่น แม่ไม่รู้ว่าหนูจะอยากกินอะไร
กูไม่กินไม่มา
ข้าวนะอยากกินข้าวก็มีข้าว
น้ำกุหลาบเลย
นนท์อยากกินอะไรนะ
ไม่ใช่ ถ้าเคยไม่ฟัง
อยากกินอะไรนะ
เต็ม
เหรอ ไม่แพง
ไม่แพงนะ
หนูอยากกระโดดลงไปนู่นนะ
ราคาถูกนะ เจ้าสัก5-6ถ้วย ถ้ามันราคาถูก 5 บาท นี่65 บาท 65ถ้ามันถ้วยละ10 บาทเนี่ยนะเจ้าสัก
ไม่กินแม่ก็ปรุงแล้วนะ
นี่ไงปลาหมึกเนี่ย
ไม่เอาราดหน้า
ไม่ได้ราดหน้า
ไม่เอา
เอาปลาหมึกอย่างเดียว
ไม่เอา
ตอนนี้ยังไม่ได้คนนะเปลี่ยนใจนะ
อร่อยจะตาย ของใหม่ของพี่เหรอเอาของรักเหรอ เออกินแล้วเออกินแล้ว ทำบ้างเลยฮะ ทำบ้าง
ห้องแอร์ก็มี แต่ว่า เราเลือกกิน outdoor
โอ้นั่นหนูก็ไปเจอหนูกลัว
ก้มเสียรักก้มดูเบอร์
น้ำจิ้มเขาจะออกแบบแนวหวานๆหน่อย
มันเรื่องผมหิวเลยค่ะ
ค่ะ
ใครอยากจะเทเลย มันหมดไหมของเสีย เราเทนมเราเทนมมันไปแล้ว
เออ
เราอยาก
เอาให้ป้าเขาด้วย หมอน สองใบ
ไม่ได้ครับ อะไร
ขอส้มมาให้พ่อกินกับไก่
มาเดี๋ยวพี่เอา
เต้เอ้ย มันเป็นกาแฟ
แป้งอะไรวะ แป้งอะไร
หมูจิ้มแจ่ว
แป้งพับมั้งผม ก็เป็นแป้งพับมั้ง พับ
น้ำจิ้มเขาออกหวานๆเนาะ
มันคือแป้งโรตี
มาลูกมา
อย่าขยมเต้อย่าตกลงมาเนี่ยจะบอกว่า เราไม่อยากรู้ อย่าบังคับให้เราพูด เยียงใส่
เดี๋ยวก็มา
หัวบูมขี้กากใช่ไหม น่ากินแพนเค้ก
ระวังลื่นนะลูกเมื่อกี้ป้าสไลด์แล้วทีนึงน่ะ
อันนี้อร่อยกว่า
เดี๋ยวสวยมากค่ะ
เดียวกินได้เลย มีสิแม่
ไก่ทอดอร่อย
ของในสวน
กินเลยลูกเดี๋ยวให้แม่ได้ป้อนเขาจะว่าออก อยากกินอะไรกิน กินธรรมชาติ
มาละ
อร่อยน้ำจิ้มมันไหนอร่อยบอกแม่ มะเขือเทศ ไม่กินมายองเนสเลย
อ๋อเรารู้เอง
แม่กินเลย เยี่ยม
เฮ้ยกลัวหักว่ะ นะหักที่มันเจ็บตัวนะ
กุ้งคำใหญ่ๆเลยค่ะ
ไม่สวยไม่ต้องไปดู
หิว
เออเป็นเค้กมันอร่อย นี่แค่ละแกบอกไม่อร่อยมันเลี่ยน เป็นเค้กมันเลี่ยนเพราะว่ามันเลี่ยนเพราะว่ามันเยอะ
เพราะว่า
มันหวานเกินไปมันเนี่ย
จิ้มไก่
หวานไม่เลี่ยน
ไม่จืดใช่ เมื่อกี้กินชิ้น
เลี่ยนใช่ไหม
เด็กแม่ อันเนี้ย เด็กคนไหนเห็น
ชิ้นเล็ก
ทีเลย ถาม
อะไร
ไก่ทอดสมุนไพร ไก่
ของมันนี่ไม่มี ตัวเล็กแต่ มันคอยเนี่ย มันเล็กไง
เห็นวัดใจงอย
อะไร
มีที่มันทำอย่างนี้เข้าท่าเนาะ ราดหน้าอร่อย แม่ไม่กิน
นนตากแดดดิลูก นน ตากแดด
เอาข้าวหน่อย
แม่ถามทีมันยึดติดได้ไง
เอาเชื่อม
เอาเชื่อมลูก
อันนี้
ใช้เหล็กเชื่อม
พี่นนท์
อินโนสุเกะ
พ่อใส่ซอสมะเขือเทศให้ด้วยถือดีๆอยู่ เอามือตวงด้วย
ร่วงลงข้างล่างน้ำเสีย
มา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยเอาอาหารให้ปลาอีกแก้วหนึ่งแม่ให้ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ขอไม่ไหนค่ะแม่ขอกินอีกได้ไหม
อร่อยบรรยากาศดีค่ะท่านผู้ชม มรกต
เทคเกอร์ระเบิดแล้ว
วิวดีมากเลย วันนี้พาพ่อหน่อย พาน้องนนท์ มาชมธรรมชาติ
ไอ้นั่นอ่ะผมเคยดู
ใช้ธรรมชาติบำบัด
ตอนนั้นผมเล่นกับพ่อพ่อเป็นคนขับใช่ไหม
อยู่บ้านอ่ะ
นอนนะ
ฟ้าแรงเยอะ
อุดอู้มาหลายเดือนแล้ว
ตีลังกาไง
นอน ก้มหน้าไปปลาคาร์ฟกระโดดลงมากินจมูกนะ
แม่ทำไมไม้มันเคลื่อนที่ได้อ่ะ
น้ำมันไหลไม่ใช่ไหมเคลื่อนที่
ไม่น้ำไม่มีเนี่ย
ฮะ
น้ำไม่มี
ลูกตลกอ่ะ นี่แหละแม่ว่าไม่เคยมาธรรมชาติ
มีแต่ ขอยออ่ะ
อ่ะมาเอาข้าวก่อน
โห คิดว่านั่งอย่างนี้ว่าเพียงเดียวเลย
ที่เวลานั่งคนเดียวไม่ได้เลย
ครับ
แล้วพี่รักทำไม
น้ำแตงโมปั่น
รอคิวอยู่
อืม
ร้อน เล่นชิงช้าด้วยกันไหม
เอาอะไรคะ
เฮ้ยพี่ทำไม
เออใช่มันร้อนเนาะเพราะว่ามันร้อน
ตีมาหลังแอนนะ
เราไปเล่นช้าง
เอาเจอไปเลยผมหลังแอนเลยนะ
เราไปเจอไปไหมเนี่ยไปเดี๋ยวมันหล่นเท้านะ
มันจะได้ระเบิดปุ้ง
เราก็จะตายไปเถอะมันระเบิด
พี่กันมา
ไม่ใช่บางวิวฝั่งนี้ หมดแล้วเหรอ หมูไข่นี่ไง พี่นนท์ ซอสมะเขือเทศ
เพราะว่ามะเขือเทศอันนี้
เล่นชิงช้า กลไกนั่นซับซ้อนจริง อันตรายถ้าตกลงมาหัวฟาดนี่โอ้โหน็อกอ่ะ
ผมหลังเอ็น
เหรอ
ตีลังกาหลังเอ็น เนี่ย
กลับไปยังเข้าผัก
มานั่งตรงกลางสี่คนเลย นี่แหละนั่งตรงกลางสองคน
ถ้าตกก็ปล่อยตกคนเดียวแล้วจะ ไม่จมเลย
มานั่งมา
จมนี่แค่ถูก
นั่งไปที่เดิม แล้วมาเล่นอะไรบ้าง
มานั่งเอ้ยตกไปช้าดีกว่า
ว่าจะไม่ตอนนั้นอ่ะไอ้นั่นน่ะ เฮ้ยมีการฆ่าเวลา ให้แต่เบบี้
แซ่บแซ่บ
กำลังแซ่บเลย
จะเล่นไปเลย อันนี้ข้าวของหนูข้าวของหนู
พันเดียวกับบ้านเราวะเนี่ย
นี่เป็นปลาไทย
ฮะ
นี่เป็นปลาไทย
พอไม่สู้ พอไม่สู้เหรอ
เกลียดมันเหลือไผ่ ชุดออร์แกนิกกินใครอะตายอยู่ออร์แกนิกคอนตัก ออร์แกนิก เราคงอยู่บนนี้หนึ่งคนอะไรนั่นไง ยิ่งโป้งโป้ง
ไม่เอาแดดร้อน นั่นแหละมันจะโดนหัวหนูอ่ะนั่นแหละนั่นแหละก็อันเล็กมันจะเบามันแกว่ง